สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เป็นคนใช้จนได้ดี บ้านหรู น้ำฟ้า ธัญญภัสร์ อายุ สิบห้า ดังได้เพราะเป็นสาวใช้ น้ำฟ้า ธัญญภัสร์ เรียกว่าเป็นสาวสุดน่ารักอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามอง ความสวยและหน้าใสที่มองแล้วรู้สึกดีต่อใจอย่างจริงจังเลยทีเดียว เราเชื่อว่าหลายคนอาจยังไม่รู้ว่าฉายาของเธอคือน้ำฟ้าเม็ดฟู่ น้ำฟ้าในสมัยที่เรียนมัธยม เธอมีฉายาเพื่อนเรียกว่าน้ำฟ้าเม็ดฟู่ เพราะมาจากที่ช่วงหนึ่งเธอทำงานหนักจนคุณแม่ของเธอซื้อวิตามินที่เป็นแบบละลายน้ำแล้วเป็นฟองมาให้เธอกิน เพื่อนๆล้อเธอจนกลายเป็นฉายาทุกวันนี้ เรื่องการเรียนนั้นตอนแรกเธอมีความฝันที่จะเป็นทันตแพทย์ แต่เมื่อมีโอกาสที่จะเข้าวงการบันเทิง เธอจึงเบนเข็มมาทางนี้มากกว่า ซึ่งก็เรียกว่าตรงกับตัวตนของเธอเป็นอย่างมาก เพราะเธอนั้นชอบงานการแสดงงานศิลปะทั้งเต้นร้องรวมไปถึงเล่นดนตรีด้วย ซึ่งเธอหลังจากเรียนจบระดับชั้นมัธยม เข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัย กรุงเทพ เพื่อให้ตรงกับสายงานที่เธอทำ น้ำฟ้านักแสดงจากช่องสาม ผ่านผลงานละครหลายเรื่อง กงกรรม ทุ่งเสน่หา แม่ครัวคนใหม่ ทนาย ใน Dare to Love ให้รักพิพากษา ล่าสุดกับบทบาทในละคร อ้ายข่อยฮักเจ้า กลายเป็นดาวอีกดวงที่ฉายแสงขึ้นเรื่อยๆ เธอเล่าตอนอนุบาลเป็นตัวแทนโรงเรียนแข่งแอโรบิก พอประถมถึงมัธยมก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอล ได้ฉายา หนูชอบทุกอย่างที่แสดงออกค่ะ ไม่กลัวที่จะต้องพูดบนเวที จึงเป็นตัวแทนเพื่อนๆทำกิจกรรมอยู่เสมอ เรียกได้ว่าเป็นดาวดวงใหม่ที่น่าจับตามอง เพราะเธอมีผลงานร่วมกับนางเอกสาวรุ่นพี่อย่างสาวเบลล่ารานีหลายเรื่อง จนถูกเรียกว่าเป็นเด็กปั้นของเบลล่าก็ว่าได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Social News Update ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ